สวัสดีครับ ผมนัน FREEDASOUL นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำชาวคนขับรถ Cabriolet ทุกท่านนะครับ หรือรถสปอร์ตหลังคาอ่อน หรือรถสปอร์ตหลังคาผ้าใบที่ทุกท่านรู้จักนะครับ ก็คือรถที่อยู่ด้านหลังของผมนั่นเอง ปัญหาที่คนขับรถสปอร์ตเปิดประทุนทุกท่านเนี่ยที่จะต้องเจอนะครับ ก็คือการรักษาหลังคาผ้าใบนั่นเองนะครับ มันอาจจะเกิดในเรื่องของฝนกรดต่างๆ ที่มันหมักหมมอยู่ในผ้าใบของเรานะครับ หรือจะเป็นการจอดรถที่มียางไม้ตก ขี้นกตกใส่ พวกนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานหรือไม่ได้รู้จักการป้องกันแก้ไขที่ถูกต้องเนี่ย มันจะทำให้ผ้าใบของท่านเนี่ยเกิดเชื้อรานะครับ มีสีซีดหรือว่าเป็นสีด่างเป็นดวงๆได้ ซึ่งมันจะทำให้การรักษาหรือการแก้ไขนั้นเนี่ยมันทำให้เสียมูลค่าหรือเสียเงินเยอะ ผมมีวิธีการดีๆ ซึ่งจะทำให้ปกป้องหลังคารถที่คุณรักได้ ซึ่งที่ FREEDASOUL ของเรานะครับนำนวัตกรรมจากประเทศอังกฤษเป็นน้ำยา Fabric Coating นะครับ ก็คือเป็นการพ่นเคลือบชั้นผิวของใยผ้าใบนะครับทำให้มีการปกป้องชั้นผิวเบื้องต้น เราจะพ่นถึง สอง ชั้นนะครับ ชั้นที่ หนึ่ง เราจะพ่นไว้ก่อนและทิ้งเวลาไว้ประมาณ สามสิบ นาที เราจะพ่นเคลือบชั้นที่สองเข้าไปเพื่อให้มันทั่วพื้นผิวและมั่นใจได้ว่าสามารถครอบคลุมพื้นผิวผ้าใบของคุณได้ทั้งหมด เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ในการเคลือบชั้นผิวแล้ว คันนี้คือ Audi ที ที นะครับ ผมได้ทำการเคลือบชั้นผิวให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สอง ชั้นนะครับ เราจะลองเอาน้ำมาเทใส่ดูว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น เมื่อเปรียบเหมือนเวลาเราเจอฝน หรือว่าเราเจอน้ำต่างๆ เจอมลภาวะต่างๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับผ้าใบของเรานะครับ โอเค ผมจะเทน้ำลงไปดูนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเคลือบตัว Fabric Coating เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูฟ้าร้อง เดี๋ยวเราฝนตกเราจะลองดูนะครับ <laughs> ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆไหม นี่ฟ้าฝนเป็นใจมากนะครับ ลองดูว่าถ้าฝนมันตกมาจริงๆ มันจะเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นครับ มันก็จะทำให้ปกป้องชั้นผิวของเราได้ เห็นไหมครับ น้ำมันสามารถไล่เป็นเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนได้เลยครับ อันนี้คือนวัตกรรมที่ทาง FREEDASOUL ของเรามีให้ลูกค้าและอยากนำเสนอเพื่อให้ชาว Cabriolet ทุกท่านได้ลองดูครับ